ไม่เอานะเดี๋ยวแม่จ๋าจ๋า
ตอนนี้พักฟันหน่อยค่ะหมอพักฟัน
จ๋าเดี๋ยวแม่ไม่อยู่นะน้องพลอยร้องไห้แม่ไม่อยู่จริงด้วย
อ่าดีดีอ้าโตโตอ้าโตโตอ้าโตโต
เอาไว้ให้แม่เขาดู โอ้ยเก่งจังเลย
กันไว้หน่อยกันไว้ กันไว้เราจะ
เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วน้องพลอย
ตอนอยู่บ้านใช้ไหมดิ้นไหมคะ ยอมไหม
ก็
อ่าไว้ก่อนนี่อ่าไว้ก่อนดูซิดูซิ
ไม่ค่อยไม่ค่อยยอมไม่ค่อยยอมเนาะ
ไม่ค่อยยอมต้องบังคับกันหน่อย เพราะฟันน้องพลอยเขาสึก
เดี๋ยวอย่ากัดอ้าไว้อ้าไว้เออ้าไว้อ้าไว้
ต้องหาฟันน้องพลอยเขาสึก
กันไว้ก่อนอ้าไว้ก่อนอ้าไว้ก่อนเอ อุ้ยเหงื่อ
ดูแลใส่
อ่าเดี๋ยวอมสตรอเบอรี่ลูกอมสตรอเบอรี่
แล้วแปรงฟันยากไหมคะ
ก็ไม่ยากแต่บางทีบางทีก็ไม่ยอม
ไม่เป็นไร
น้องพลอย
ครีมใส่ปาก
น้องพลอยฟันสวยจัง
ใส่ปาก เออแต่ว่าครีมค่ะหนูรู้ปากแตกแล้ว ครีมบีบมาค่ะ
น้องพลอยฟันสวยจังเลย อะไรลูก เสร็จแล้วนะเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเงียบเงียบเงียบ
เดี๋ยวหมอจะทาปากให้นะ
ทาปากอุ้ยปากสวยเออทาปากสวยจังเลย
ทาลิปมันให้ลิปมันเออ
นี่ไงได้ทาปาก
ทาปากสวยจัง โอ
โอ้้ทาปากด้วย
ย สีแดงด้วย สวยจังทำปากสวยๆก่อนทำปากสวยๆโอ้ทำปากสวยๆโอ้ย
น้องพลอยชอบ เออเนี่ยเห็นไหมคุณหมอทาปาก อ๋อ
สีสวยจังเล
ทาสตรอเบอรี่นะอร่อยด้วยอ่ะสตรอเบอรี่ลูกสตรอเบอรี่ลูก
ย อันนี้ทาสตรอเบอรี่ก่อน
นี่สตรอเบอรี่อร่อยนะ ทาสตรอเบอรี่ก่อนลูก
ว้าย เด็กร้องไห้เดี๋ยวลิปสติกกลายเป็นสีดำนะ
อุ้ยเดี๋ยวลิปสติกออกลูกเออ
เดี๋ยวลิปสติกเป็นสีดำนะ
อ่า
ยังไม่พบผูกเพิ่มมากขึ้นนะคะคุณแม่
ค่ะ
ที่ใช้คำว่าไม่ผูกเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าผูกแต่เดิมก็ยังมีอยู่
ยังผุอยู่
ยังผูกอยู่แต่ไม่ผูกเพิ่มมากขึ้นเนาะ นมที่เหลือนี่เหลือมื้อดึกหรือเปล่าคะมื้อเย็นก่อนนอนหรือเปล่าที่เหลือใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นมื้อที่หมอให้เลิกอันดับแรกเลย
ร้องกิน
น้องกินก็ไม่ให้กินวันหลังน้องกินไม่ให้กิน เพราะจริงๆกินเพื่อกินกินเพื่อให้หลับให้ไปหลับ
ยายสงสารหลานแบบหลานผอมลง
เฮ้ยไม่ผอมหรอกขนาดนี้ไม่ผอมหรอก
ไปโรงเรียนแล้วผอม
ไม่ผอมเขากำลังยืดกำลังดีแล้วลูก
เสร็จแล้วลูกอ่ะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
แล้วอย่าเพิ่งทานเลยครึ่งชั่วโมงนะคะ
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะโอ้ ต้องมาดู
ตื่นได้ยังตื่นได้ยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปเลือกของเล่นดีกว่าไปเลือกของเล่นดีกว่า
ป่าป่าคุณหมอให้ของ
อ่ะเดี๋ยว
ของเล่น
เล่น
ก่อนเอาผ้าออกก่อนเอาผ้าออกก่อน
อยู่ตรงไหนของเล่นอยู่ตรงไหน
โอ้
เอ
ใจเย็นๆลูกเสร็จแล้วอร่อยไหม
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
อร่อยไหมคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแต้มเลยแม่
แต้มน้
อันนี้อ่ะ อ่ะกระดาษ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เช็ดปากนะคะโอ้ยลิปสติกสวยลูก อันแม่